สสภะคะวะราหังสัมมาสัมพุทโธสวาคาโตเยนะภะคะวะตัฏโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสวา पश्चिमा च नतानुकं पमानसा इमे सकार हे तु कदा पन्नाकारः <clears> hmm. <throat> อันตมยังพุทธสสพภะะวะโตบุพพาคะคามะกะรังกรมเสาัตะโตรสมาสัทะนามัตสัพวอตสัมมาสัมพุ ธรรมยางพุทธาพิคีติงการุมาเสินโอตวารัตวารตาพิคุณาพิโยโตสุทธาพิยานาการุณาหิสมาคตโตโอเทสิโอสุชาตังกัมารังวสุโรวันธามหา สีราสาชินเห็นทางโุทโฮโยสัพพานินางสารังเขมมุตตมังปะทัปมานุสติธานังวันธามิตังเสเรนะหังปุธะสาหัสัมมิทาสสวพโทโทเมสาเมิเกจสรุ โพโทตูกาสาคาตาจะวิทาตาจะหิตตสมโอทาสังมิจาเทมีสารีรันชีวิตังจิตังวันทันโตหังจริตสามี ทิเมสารังอัญญังุทโธเมสารังวารังเอเตนะสัจจวัชเช Wajaya wajita sawa putih bukan mang pakatamaya yang putoh patikan hatu aceyam tang karena taresawari putih antamaya yang thamanusatidna yang karoma

นัยเขาว่าเสนาสยโยมาขปาขปริยตติบิโมขเปโธทมโมกุโรขปตะนาตะทาริธาริวันธมหังตรมหรังวรธรรมเมตตา อาโมโยสัพปานีนังสารังเขมะมุตตังโทติยานุสัติทานังวันทามิตังเสเรนะ สเมธรรมะสังนิพยาเทมิสาริรันชีวิตังจิตทางวันทันโตหังจริตสามีธรรมะเสวะสุธรรมะตังนัตติเมสารังอัญญังธรรมุเมสารังวารัง เอเตนะสัจจวัชนนะว่ตยังสัตว์สานิธรรมังเมวันธรรมานีนายังพุญอย่งปัสุตังอิทาสัพเพปิอันตารายามีไเฮสงตัตชะเตชะสาไยนะวัจยะวเจตัสสวา Ami ku kemang pakat tang mayang, amu patikan hati aci yang ta, karang tare sangwari tungwa Sanghanu Tama yang sangka nusa สาวกสังโฆโอชุปฏติปันโนภาคาวโตสาวกสังโฆยายะปฏติปันโนภคาวโตสาวกสังโฆปฏติปันโนภคาวโตสาวกสังโฆ ยาทิถังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสับุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกะสังโฆห้าหูนายโยปาหูนายโยทากินนายโยอันรีกะระณิโยอันุตตร้างปุญญาเขตังโลกัต สาตยินอนตมยังสังคาปิคิติงกโรมะเสงสมโชสุปฏิปติโคณาติโยโตโยทัพิโทอริยบุคลาสังคาเสรโท la ba rasa c kay cinta wa mahang tamarana kanang Suutang sang kuyo sappanin nasangngke utamato สังฆสาหัสสมิทัสโวาสังโฆเมสัเมิกขสรุสังโฆทุขัสสะคาตาจะวิธาตาจะหิตัสเมสังฆาสังวิทญาเทมิสริรัมชีวิตังจิทัง วันทันตหัางจิตสามีสังฆสปฏิปันนตังนัดที่เมสารังอันยังสังโฆเมสารังวะรังเอเตนะสัจจวัตเชลาวัดยังสัตุศสสนีสังขังเมวันธรรมานีนา yang pun yang pasutang ita sape pi antara yami mahe su tat cha te sa na wa cha ya wa sawa, khe pu kam mang pa yang ha ta karang Sapa kawaton arhaton samma mu ปิทัมมังสารนังขจฉามิติยัมปิสังขังสารนังขจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังขจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังขจฉามิตติยัมปิสังขังสารนังขจฉามิสัมปุ

Ya pimina santu ase sato Samput pat japan yang san cacat tuwi sati sahat sakit ha sasa tak sahat sanim nama mesirasa Hamban ca sangkhan ca athare na namami hang namakaranu awe na hantawa Upadhawe aneka antaraya piwena santu asesa tosa Utena utarasate ataca tarisa sahat sagewi อินลำมามิเิรสะอหังเทสังธรรมมันจะสังขันจะเลนะนามิหังนามการานุภาเวนะหันตวัสสะอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินัสอาเซม ตะตุณณมะตสัมมาสัมพุทธัสสะศิโนนะโมอาุตตมาธมาสะสวะคาตัสเสวะเตนิทัณนะโมมหสัง

ตุสัพพธานโมการาชเตเช